พระองค์บอกว่าให้กระทำทักขิณา นะ ให้กระทำทักขิณา ทักขิณาคืออะไรคือการถวายทานในอริยบุคคลผู้ประพฤติตรงคงที่ นะ ดังนั้น หน้าที่ของเราก็คือ ให้ทาน ทำทาน นะถวาย ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์ ทักขิณานะพระองค์เขตบุญเนี่ยพระองค์แบ่งเป็นอะไร พระองค์บอกว่า ในเขตบุญนี้ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีถามพระศาสดา บอกว่า ในโลกนี้ทักขิเนยบุคคลมีกี่จำพวกและควรให้ทานในเขตไหน พระผู้มีพระภาคบอกดูก่อนข้าบดีในโลกมีทักขิเนยบุคคลสองจำพวกคือ พระเสขะหนึ่งพระอเสขะหนึ่ง ทักขิณาแปลว่าการให้บุคคลผู้ควรให้ ควรทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมนะคนลุกลับกราบไหว้ ก็คือเสขะอเสขะสี่คู่แปดบุรุษตั้งแต่โสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ อันที่สองนะ ข้าบดีทักขิเนยบุคคลสองจำพวกนี้แหละและควรให้ทานในเขตนี้ นะ